วันนี้นะคะเราจะมาโชว์ เป่าควัน ไหนลองเป่าควันดิ แต่เย็นมาก
เราไปรอตรงนั้นไหมไปดูที่เขาสร้าง
ต่าง สีฟ้าฟ้า นี่เป็นบล็อกเกอร์แบบ
ใช่ใช่ใช่ vlogger vlogger ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้
เขาอธิบายว่าเที่ยวที่ไหนบ้าง
ทำเยอะๆทำเยอะๆรอดู
เยอะๆ
กินได้เนี่ยขนาด
ฮะ อยากกินไหม จริง ฮะ ไปสุดมัน ที่ชวนกินอ่ะ
คืออะไรมันเหมือนแบบเป็นไส้ช็อกโกแลต
โอ้ยอยากกินอ่ะ อันนี้ เต็มเลยอ่ะ
สวยนะ
อันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยอันนี้สองจุดห้าเอง แต่ก็สวยอ่ะ สวยจริงๆ มันดูละเอียด
ที่ปั่น กาแฟปะ
พริกไทย เอ้ย เออ หรือว่ากาแฟ
มีมีความเฉยเหรอคุณกลิ่นแบบนี่กลิ่น fresh มากเลยอ่ะทั้งนั้นที่แบบ
เออ
แล้ววันนี้อ่ะ
กลิ่นเหมือนของจริง
ใช่ น่ากินจังได้กินแล้วอยากกิน
เล่น เบเบเล่นเบเบ
โห ควันขึ้นจริง
ไม่กินเหรอ เดี๋ยวไปดูตรงอื่น
เรียบร้อยแล้วเรา นี่ เฮ้ยพี่ไม้น่ารักมาก
โคตร Austria
อืม
เยอะมากเยอะมาก
อืม ทีนี้นะคะประมาณแปดจุดห้า ยูโร
มันเป็นแผ่นเหมือนปาท่องโก๋ อร่อยมาก
อืม
แต่ที่
คือเพลงอะไร
อาจจะแบบเป่าไปเลย อยากกินไอ้ Kinderpunsch มันอร่อยจริงๆ
ว่า
เอาอ่า นี่นะคะคือ potato
กระเป๋าตังค์ เงินเต็มเลย หนึ่งสอง ไอ้ว่าอันนี้ อันนี้อันนี้เราสองคนถือ
จริงเหรอ
แล้วพี่ขอมาอีกอันหนึ่ง
<laughs> ซื้อแล้ว
โยเกิร์ต
เฮ้ย จริงเหรอ
ตอนนี้นะ เออ
เออจริงด้วยอ่ะ
หาได้ไง
โอ้
ชอบรสไหน มันดูไม่สด เนาะใช่ไหม
อืม
เออเพราะมันใหญ่ใช่ไหม
เขาขายจริงปะ
แล้วเนี่ยเล็กนิดเดียวเองน่ารักมากเลย
แต่ว่าชอบ อุ้ยพี่หมิวชอบมากเลยเนี่ยฟรีๆเนี่ยเฮ้ยเหมือนโห
สีเหมือนของเรา
<laughs> กลิ่นเหมือนแบบคุณยายคุณปู่คุณย่า เฮ้ยอันนี้ก็บาเริ่มเลยเนี่ย
ตอนนี้เขาใช้ฟูกไฟฟ้าแล้วใช้ได้หลายปีอ่ะ
เฮ้ย
หน่อยเดียว
ดูดูดูโคมไฟเขาดิ
อุ่นดี
ใช่ไหม แต่พี่คือสีชมพูเลยนะแบบสมมติคือเตสกาโอเค
เออ ดูดูสิ
โอ้
สวยมากอ่ะพี่มาดูดิ
น่ารักจัง จริงอันนี้น่ารัก
มันมาหน้านี้
นี่เปล่าบอสซ่าตรงนี้หรือเปล่า หรือว่า เขาจะเดินหาเราไม่เจอ
ดูเลย ต้องดูร้านนี้ ข้าว สูตรสิงเอาเปล่า หรือมีเยอะละ
อืม
Schreibe wieder. Nach Plan. Danke sehr. Ciao. Yeah.
Mm.
It just takes a little time so he can really smoke.
He's smoking.
ว้าว
Mm.
อืม
นี่มันอ้าปาก
Amazing.
they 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 all like this.
ใช่
This one is in Bavaria.
Ah,
With a pretzel and a beer.
German.
Yes.
<laughs>
A, a Bayer.
Baya.
Yeah.
So cool.
So that's the, the clothes we wear when it's a traditional day, you know. It's like a lederhose.
Huh.
อ่า
เฮ้ยมีใครได้อะไรอ่ะ
เออ ไม่แต่ มันหนีเปล่าวะ
ควาย
เอาปะล่ะ
เอาเลยไหม
จัดไปคนน้อยคนน้อยๆเนี่ย พี่เอาไหม
ฮะ
กูไหวไหม
ก็ดีนะ
เย็นเย็น ดีแล้วด้วย